สวัสดีครับต้นหนาว ที่นี่ที่ไหนครับลูก ทะเลสาบดอยเต่าใช่ไหม บรรยากาศวันนี้ ฝนตกแต่เช้าครับ ตั้งแต่ตี สามตีสี่ เช้ามาก็เลย มีสภาพสวยงามแบบนี้ นะฮะ เราจะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับอยู่ไกลๆตรงนู้น นะฮะ สืบเนื่องจากเราไปทำกิจกรรม ของกลุ่มมานะครับ ก็คือนำมุ้ง ไปบริจาค ให้กับคนบนดอย นะฮะ ซึ่งชาวบ้านเขาไม่ให้เข้า เราก็ได้ให้ผู้นำชาวบ้านเขาลงมารับข้างล่าง แล้วเราก็แวะมาพักที่ ทะเลสาบดอยเต่า นะฮะ ลองดูบรรยากาศโดยรวมครับ วันนี้ถือว่าอากาศดีมาก จากที่เคยมา สองสามครั้ง เช้ามา ก็จะร้อนแล้วครับ แต่วันนี้เราโชคดีที่เราเจอฝน เมฆหมอกก็สวยงาม นะฮะ อากาศเย็นสบาย ไม่ร้อน แต่อีกสักพักก็คงจะร้อน นะฮะ เมื่อวานเราก็ได้สูญเสีย หม้อทัพพีจานไปกับสายน้ำ อันนี้ นะครับ ลองดูครับ สวย ช่วงโควิด สถานที่แคมปิ้งเขาไม่ให้เปิด ไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวพักก็ต้องหา มุมสงบสงบแบบนี้แหละครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับผม